สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะแทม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  Hi, I'm Zeem and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครได้ดู title ของวิดีโอนี้ ก็คงจะรู้แล้วว่ามาทำอะไรเรามาขายของนั่นเอง และสิ่งที่ซิมจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลย Vocab Book by เด็กไทยไกลบ้านนะคะ ตัว Vocab Book เนี่ยนะซิมก็ทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ ก็คือขายอยู่ใน Facebook Page นะคะของเด็กไทยไกลบ้าน แต่ว่ายังไม่เคยทำเป็นวิดีโอมาบอกให้กับน้องๆ แล้วก็คนที่ติดตามใน YouTube ได้รู้เลยว่ามันคืออะไร มันมีประโยชน์ยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยจะขออนุญาตมาใช้พื้นที่นี้ในการโฆษณาและขายของของตัวเอง คือซิมก็เห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนี่แหละค่ะ ก็เลยทำออกมาเป็น product ให้กับเพื่อนๆได้มาซื้อใช้กันนะคะ แล้วตัว Vocab Book คืออะไร มันก็คือหนังสือเล่มเล็กๆ เล่มนี้นี่นะคะ ขนาดของมันก็คือ A6 นะคะ1/4 ของกระดาษ A4 นั่นเองทำออกมาเป็นเล่มเล็กๆนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการพกพา ก็คือว่าเวลาที่เราเรียนหนังสือหรือว่าขึ้นรถเมล์นั่งรถไปโรงเรียน ขึ้นรถไฟฟ้า หรือระหว่างเรียนแล้วเจอคำศัพท์ใหม่ๆเนี่ย ก็สามารถเปิดสมุด Vocab Book ของตัวเองค่ะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ไปด้านนี้ ความหมายไปด้านนี้ หรือใครที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับวิชาอื่น อย่างเช่น คณิตศาสตร์ เขียนสูตร ฟิสิกส์อะไรเงี้ย แล้วก็เขียนเป็นแบบว่าความหมายหรือวิธีการใช้งานของมันด้านนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะด้านในมันเนี่ยค่ะก็มี 2 แบบนะคะ คือแบบที่เป็นขาวดำแบบนี้เป็นกรอบมาให้นะคะ แล้วก็เป็นเส้นด้านในแบบนี้ หรือว่าแบบที่เป็นสีนะคะ ก็จะเป็นสีเหมือนสายรุ้งน่าใช้น่ารักน่าใช้เหมือนกัน ก็จะแตกต่างกัน ส่วนหน้าปกเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นแบบลายผู้หญิงหน่อยวินเทจวินเทจด้านนี้นะคะ อันนี้จะเรียกว่าลาย vintage flower อันนี้จะเป็นลาย loose leaf แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นลาย book stack หรือว่าชั้นหนังสือนั่นเองนะคะ คือซิมตั้งใจจะทำให้มันออกมาแบบน่ารักพกพาง่าย สามารถใช้ได้ระหว่างเรียนและแบบหยิบพึบขึ้นมาจดไปเลยอะค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสะดวกกับการเวลาที่หยิบมาท่องอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยสังเกตไหมเวลาที่เราเจอคำศัพท์ใหม่ๆเนี่ยมันจะอยู่ในเล่มนั้นเล่มนี้แต่มันไม่ได้อยู่ในที่เดียวกัน เวลาที่เราจะรีวิวหรือว่าทบทวนเนี่ยมันก็จะยากถูกไหมคะ แต่ถ้าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในเล่มเดียวกันเล่มเล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างง่ายขึ้นเลยค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยพื้นที่มันก็มีมากพอที่จะเขียนนอกจากความหมายแล้วอ่ะก็เขียนเป็นประโยคตัวอย่างด้วยก็ได้นะคะ เพราะซิมคิดว่าสำคัญมาก ๆ เลยที่เราจะไม่ท่องเฉพาะความหมายของมันแต่เข้าใจว่าวิธีการใช้งานของคำศัพท์นั้นๆเนี่ยเป็นอะไรบ้าง ซึ่งตัวสมุดนี้เนี่ยซิมก็ใช้เวลาที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ เรียนด้วยตัวเองอยู่ตอนนี้ก็เรียนเรียนเลิกเลิกนิดนึงเพราะว่างานเยอะแล้วก็มีภารกิจหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำแต่เห็นว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน ๆ หลาย ๆ คนที่ติดตามเด็กไทยไกลบ้านอยู่ด้วยนะคะ ก็ลองเอาไปใช้กันค่ะสำหรับราคานะคะ ถ้าเกิดด้านในเป็นสีมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งเนี่ยนะก็จะเป็น เล่มละ 39 บาท 3 เล่มร้อยนะคะ ส่วนอันที่เป็นขาวดำแบบนี้นะคะ ราคาเล่มละ 29 บาท หรือ 4 เล่มร้อยนั่นเองค่ะ ราคานี้เนี่ยยังไม่รวมค่าจัดส่งเนอะสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ทาง LINE ของเด็กไทยไกลบ้านนะคะ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook Page ของเด็กไทยไกลบ้านเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ หวังว่าจะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามเด็กไทยไกลบ้าน รับ Vocab Book เข้าไปใช้ไปอยู่ในหัวใจของทุกคนนะ Thanks for watching. See you later. Bye.